น้องจ้ากราบสวัสดีสุผู้สุคนจ้าในเช้านี้จ้ามื้อนี้ก็ตรงกับมื้อวันจันทร์โอ้บ่แม่นมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเว้าผิดขอโทษขออภัยมื้อนี้วันเป็นมื้อวันอาทิตย์วันที่ห้าเนาะจ้ามื้อนี้เราก็สิเฮ็ดอั่นห่อข้าวต้มผัดจ้าสิเอาไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นเด้อจ้ามื้ออื่นเป็นวันที่หกตรงกับวันพระซึ่งอั่นวันจันทร์เด้อจ้ามื้ออื่นวันจันทร์ตรงกับวันที่หกแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าจ้ะพี่น้องตรงกับวันพระนั่นเองจ้าอันนี้ก็กล้วยที่เราสิเตรียมไว้เฮ็ดอั่นข้าวต้มผัดเนาะจ้าที่สิเอาไปใส่บาตรมื้ออื่นเช้าเนาะจ้ามื้ออื่นก็สิไปวัดจ้ามื้ออื่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการมูนข้าวจ้ามูนข้าวเพื่อที่สิเอามาอั่นห่อข้าวต้มผัดนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวตามไปเลยจ้านี่เด้อจ้าอันนี้ก็สิเป็นอั่นการอั่นเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลก่อนจ้าเขาทำอย่างนี้เหรอ
แล้วแล้วก็ทำอย่างนี้ที่เขาต้มผัดไม่ใช่ว่าเขานึ่งแบบกินแล้วก็มาเคี่ยวกะทิแล้วก็เอาลงมูลแล้วก็เอามาห่อนั่นแหละไม่ทันพอค่ำมันก็บูดแล้วทำข้าวต้มผัดน่ะเขาทำกันอย่างนี้แหละบ้านนี้เนี่ยเขาใช้เขาใช้นึ่งข้าวก่อนแล้วเขายังจะมายังจะเอามาล้างข้าวให้สะอาดซาวข้าวให้สะอาดพอซาวข้าวสะอาดแล้วก็มาเคี่ยวกะทิเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็มาเอาเกลือลงเอานั่นลงแล้วก็พอกะทิมันเดือดดีแล้วก็เอามาผัดข้าวมาผัดกับกะทิ
นี่จ้าพี่น้อง
เข้าใจไหมจะบอกไว้ให้ทำ
เอาเขาไม่ได้นึ่งก่อนเหรอ
เฮ้ยนึ่งก่อนมันก็บูดไวอะตัว <laughs> ก็วางแตงยี่หญิงกันนะ <laughs> ไว้นึ่งก่อน <laughs> ไม่เอาตำราที่ไหนมาไม่มีตำราหรอกแม่ทำมาจนจะตายแล้วค่อยๆก็ได้ดอกมันก็จะลงไปเว้ยสรุปกะทิสองกล่องเท่านั้นผัดข้าวเป็นข้าวสารนี่แหละมันยังจะเหนียวไม่ใช่ว่าเอาเอาข้าวอีนั่นแล้วก็ยังจะเอามาทำไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องผัดข้าวก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไรเนี่ยอ้าวก็เรียกว่าข้าวต้มเขาผัดเอาผัดก่อนผัดให้ข้าวมันกับกะทิมันเข้ากันก่อนแล้วก็ยังจะเอาไปห่อ เข้าใจไหม พอมันแห้งแล้วก็ยังเอาไปห่อ
นี่ละจ้าพี่น้อง
ข้าวต้มผัด
มันจะใช้ได้ยังเนี่ย
ยางให้แห้งก่อน ให้แห้งพอมันแห้งแล้ว แล้วก็ยัง เอาออกไปห่อแล้วก็ยังจะเอามานึ่ง ก็ทำแบบนี้แหละ
นี่ละจ้าพี่น้องเฮ็ด ห่อข้าวต้มไปใส่บาตรมื้ออื่น พรุ่งนี้วันจันทร์ แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าใช่ไหม ฮะ พรุ่งเนี้ย เอามันจะใช้ได้ยังเนี่ย
ยัง
ฮะ ใช้ได้ยัง
ยังไม่แห้ง
นี่แหละพี่น้องก็ ค้นไปจนกว่ามันสิแห้งจ้า การเฮ็ดข้าวต้มผัดนั่นเองเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ใช้ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าไม่ใช่เหรอ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าแม่มึงสิมาทำข้าวต้ม โว้ยมีตัวลาที่ไหนมา เย้ เขาก็ล้างล้างก่อนมันยังไม่บูดง่ายเขาซาวล้างพอข้าวมัน มันปืดแล้วก็เอามาผัด
ใกล้ใช้ได้ยัง ฮะ
ผ้าคีริ้วก็จะว่าเอาของกูไปไว้ไหนหมดผ้าคีริ้วกูก็ได้
ใช้ได้แล้วเหรอ ทำอะไรอีกทีเนี้ย
ตอนนี้ก็เอาน้ำขึ้นนึ่งแล้วก็ไปห่อห่อก็เอามานึ่ง
แล้วก็จะไปห่อเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวที่ให้มันแห้งหมดที่ข้าวยังไม่แห้งเลย ไปห่อก็เอามานึ่ง นี่แหละเขาว่าทำทำแบบนี้มันไม่สุก มันเป็นข้าวสาร เดี๋ยวก็ไปห่อเดี๋ยวจะนึ่งให้ดู
นี่แหละจ้าพี่น้องวิธีการที่ข้าวต้มผัดจ้าก็ได้เฮ็ดไปใส่บาตรมื้ออื่น วันพระ แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเนาะจ้ามื้ออื่น ตรงกับวันที่หกพอดี นี่จ้าก็บ่เว้าหลายเดี๋ยวก็สิไปรอเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปเบิ่งตอนอันห่อเอาห่อใส่ใบตองเนาะ สิเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยว คอยติดตามกันเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องก่อนสิไปห่อข้าวต้มเฮาก็สิพามาเบิ่งดอกไม้งามๆก่อนเด้อจ้าพี่น้องบรรยากาศหลังฟ้าหลังฝนยามเช้าๆจ้ะพี่น้องนี่เป็นดอกผับพึ่งนั่นเองจ้ะพี่น้องสวยงามบ่จ้า นี่จ้า บรรยากาศรอบบ้านเนาะพี่น้อง นี่จ้าพามาเบิ่งการเจริญเติบโตของแก้วมังกรที่เราได้ชำไว้เด้อพี่น้องนี่ กำลังแตกกิ่งก้านสาขาเด้อพี่น้อง นี่จ้า อันนี้ก็ออกดอก เดี๋ยวก็บาน นี่จ้าพี่น้องกำลัง กำลังแตกดอกออกนะจ้านี่เป็นเป็น นี่ตุ๊ปูติปีนี่จ้า กำลังติดดอกติดอย่างไรพี่น้อง นี่จ้า เป็นแก้วมังกรเนื้อสีแดงนั่นเองพี่น้อง นี่จ้ะ ช่วงนี้ก็ฝนลงก็กำลัง ติดดอกออกดอกตูมเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะอันนี้ก็เป็นดอกที่บานแล้ว อันนี้ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเป็นต้นต้นเสียบยอดจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ เอาให้เบิ่งแค่นี้แหละสวนข้างบ้านเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการห่อข้าวต้มผัดต่อพี่น้อง
โอ้ค่ะ
อันนี้เด้อจ้าพี่น้องอันนี้เป็นซึ้งเป็นซึ้งอันที่ใส่หนึ่ง หนึ่งได้ทุกอันอย่างแหละจ้ะพี่น้องหนึ่งขนมหนึ่ง อาหารหวานคาวบ่แม่นซึ้งอันเครื่องดนตรีไทยเด้
เอาซึ้งมาอีกโน่นเอามาอีกชั้นเอามาอีกโน่นกินไปละ
ซึ้งอันหนึ่งขนม นี่จ้าก็สิปาดกล้วย ปาดกล้วยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวที่เรามูนไว้แล้วเด้อจ้า นี่ข้าวเหนียว วิธีการมูนก็สิเห็นแล้วเนาะ เขาก็สิใช้บ่ได้บ่ได้นึ่งข้าวแล้วเอามามูนเด้อจ้า เขาสิเอาข้าวข้าวสารเป็นเม็ดเลย นี่จ้า นี่จ้า ใบตองที่เตรียมไว้
ไม่ได้ช้อนจอ
จ้าก็สิเป็นวิธีก็ตักข้าวลงไปจั่งซี้เด้อจ้าพี่น้องนี่ แล้วก็เอากล้วยมาใส่ เด้อจ้าข้าวต้มผัด แล้วก็พับลงจั่งซี้จ้ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งอันจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
ไปวิ่งจนประนันเนาะ มันก็ไม่สวย
นี่จ้ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน แล้วก็มาใส่ซึ้งเฮ็ดเต็มนี่เราก็สิเอาขึ้นหนึ่ง จ้ะ อันนี้เป็นข้าวต้มผัดเด้อพี่น้องบ่แม่นข้าวต้มโคนบ่แม่นข้าวต้มมัน บ่แม่นข้าวต้มลาวข้าวต้มอีสานเด้อจ้ะ
นี่มันข้าวต้มไทย
มันจะแตกต่างกันยังไง
ข้าวต้มไทยมันแตกต่างกันเพราะว่ามันเป็นข้าวต้มผัดไม่ใช่ว่านึ่งข้าวแล้วก็เอามามูนแล้วก็เอาไปห่อมันไม่ใช่ มันมันมันผิดมันไม่ใช่
แล้วข้าวต้มลาวล่ะ
ข้าวต้มลาวเขาก็เอามาไอ้นั่นเอาเนี่ยสวยไหม สวยไหม
ข้าวต้ม ข้าวต้มลาวเขาทำ
ข้าวต้มลาวเขาก็ทำไอ้นั่นเอาข้าวต้มลาวอ่ะเขาเขาจะ ห่อใช้ข้าวสารห่อ
ไม่ได้เอามามูน
แล้วแล้วเขาก็เอามา ต้มพอแล้วก็เอามาต้ม
ก็คืออธิบายง่ายๆพี่น้องก็คือว่าบ่ได้ อั่นเอาข้าวอันนี้มาอั่นมูนเนาะบ่ได้เอาข้าวเหนียวมามูนก็คือเอาข้าวสารมาอั่นซาวๆใส่บักถั่วแล้วก็
เขาเอาเขาเอาข้าวสารมานั่นเลยเขาไม่ได้เอามาซาวมาอะไรเลยเขาเอามาห่อเลยเขาเอาน้ำพรมๆแล้วเขาก็เอาเกลือลง
นี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นขั้นตอนการห่อข้าวต้มเนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายมากมายพี่น้อง
ค่ะค่ะนั่นแหละถ้าข้าวต้มไม่นั่นนะ
ผู้ใดที่แบบว่าอั่น เข้ามาเบิ่งแล้วคิดว่าได้ความรู้ก็ฝากกดติดตามทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อสิได้รับชมคลิปใหม่ๆเด้อจ้าพี่น้อง
เขาจะห่อเป็นข้าวสารเลยเขาจะห่อเป็นข้าวสารเลยข้าวต้ม ต้มลาว
เข้ามาเบิ่งแล้วคิดว่าได้ความรู้มีความรู้ก็กด
อันนี้มันข้าวต้มไทย ข้าวต้มเขาห่อ
ไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่แหละจ้าวิธีการห่อข้าวต้มผัดเนาะจ้าพี่น้อง
ค่ะนี่จ้า อันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าจ้านี่จ้างามบ่จ้า
ก็ห่อแบบนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า